สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมชุดผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง แล้วก็ข้อมูลชุดเลขดับ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยนะคะ ข้อมูลในคลิปนี้ก็จะเป็นชุดผลงานของแนวทางงวดวันที่ 2 มกราคม 2569 ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าแอดรวบรวมชุดผลงานของอาจารย์ท่านใด มาแบ่งปันให้เพิ่มเติมกันอีกบ้างนะคะ ก็ถ้าถึงช่วงท้ายคลิป FC ท่านใดไม่ชอบเลขดับก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกก็จะเป็นชุดผลงานของแอดยืนนะคะ เป็นข้อมูลหลักร้อย หลักสิบ แล้วก็หลักหน่วยของเขา แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้อันนี้ให้มาค่ะ หลักร้อยก็พลาดไปหลุดไปนะคะ หลักสิบก็เช่นเดียวกันค่ะ เข้าไปแค่ข้อมูลชุดหลักหน่วย สลากออก 895ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะสำหรับ FC ที่ชื่นชอบ ข้อมูลชุดหลักร้อยจะให้เลข 9 เลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 7 ส่วนหลัก 10 ค่ะ ก็จะให้เลข 8 เลข 9 เลข 1 แล้วก็เลข 2 ข้อมูลชุดหลักหน่วยก็จะให้เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข 8 ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ไม่ชอบก็ผ่าน แอดก็ขอบคุณผลงานของแอดยืนด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแพนแพนพารวยกันเลยค่ะ ข้อมูลชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็นเด่นใต้นะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลข 3 ตัวเจาะก็จะมีชุดเดียว 3883 ส่วนข้อมูลชุดอื่นแอดก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นชุด 2 ตัวด้านบนของอาจารย์ธนศักดิ์ ข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางงวดนี้เลย FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน จริงๆของเขาก็นำไปเทียบชนกับชุดอื่นก็ได้เนาะอาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะกับของอาจารย์ธนศักดิ์ ส่วนต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดด้านล่างของเขานะคะ FC ท่านใดชื่นชอบก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือเทียบชนกับชุดเลขดับก็ได้นะครับตัดเพื่อเป็นแนวทางลดต้นทุนเนาะ แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ธนศักดิ์ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแม่จำเนียรลอตเตอรี่กันเลยค่ะเป็นเลข10เลขขายดีของเขา แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ10เลขขายดีก็จะให้50 69 53 33 26 38 93 68 03แล้วก็79ส่วนฝั่งขวาก็เป็นเลขดังต่างๆค่ะชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บไว้อย่าลืมหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดกันไว้เนาะ แอดก็ขอบคุณของแม่จำเนียรลอตเตอรี่ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่กันเลยค่ะข้อมูลชุดนี้นะคะแนวทางงวดที่แล้วค่ะประธานโทษค่ะแนวทางงวดนี้ตัวเจาะของเขาจะให้45 63 05แล้วก็27อันนี้จะเป็นเจาะข้อมูลชุด2ตัวนะคะส่วนข้อมูลชุดเลขดับของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะจะเป็นของอาจารย์ธนกรนะคะก็ข้อมูลชุดนี้ระบุพิกัดมาเป็นข้อมูลชุดด้านล่างระบุพิกัดมาตรงๆค่ะตัวเจาะก็จะให้48 84 54แล้วก็85ชุดผลงานของเขาเราก็มาดูแนวทางเลขดับกันต่อเลยถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะข้อมูลแนวทางที่เหลือจะเป็นข้อมูลชุดเลขดับ ชุดนี้ก็จะเป็นดับด้านล่างนะคะ32ชุดของเขาแนวทางงวดที่แล้วชุดนี้อันนี้ให้มาก็ถือว่าผ่านสลากออก52ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้เลย ชุดผลงานของเขาที่ให้มานะคะ ก็จะเป็นดับตรงๆเนาะตัวกลับไม่เกี่ยว ผลงานต่อมาค่ะจะเป็นดับ10หน่วยด้านล่างนะคะของเวียงพิง แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข4มา สลากออก52ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ดับ10หน่วยด้านล่างของเขาให้เลข0ส่วนดับข้างบนแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะมายาก10หน่วยด้านบนของแอดสตังพาปังรวย แนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข5มา อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปนะคะ สลากออก95เลข5ก็ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยด้านบนนะคะ ของแอดสตังให้เลข7แอดก็ขอบคุณของแอดสตังพาปังรวยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับแต้ม10หน่วยด้านบนนะคะของคนวันอังคาร แนวทางงวดที่แล้วของเขาชุดนี้ให้แต้ม7มา สลากออก95รวมกันได้แต้ม4ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้ม10หน่วยด้านบนของเขาให้แต้ม0ตัวเจาะก็จะมี 0 0 1 9 2 8 3 7 4 6 5 5 6 4 7 3 8 2 แล้วก็91ต่อมาจะเป็นดับแต้มนะคะด้านล่างของเขา แนวทางงวดที่แล้วชุดนี้ให้แต้ม8มา สลากออก52รวมกันได้แต้ม7ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มด้านล่างของเขาให้แต้ม2ตัวเจาะก็จะมี 0 2 1 1 2 0 3 9 4 8 5 7 6 6 7 5 8 4 แล้วก็93ก็ใครชื่นชอบยังไงก็มาแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นดับ10ด้านบนของ 3D ค่ะ อันนี้ของเขาก็มีผลงานสถิติย้อนหลังตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ ก็มีหลุดไป4งวดด้วยกันค่ะ แต่งวดที่ผ่านมาก็หลุดไป2งวดติดนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ด้านบนของ 3D ให้เลข2แอดก็ขอบคุณของ 3D ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการชุดไหนเพิ่มเติมก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ